อ๋อ No, Simione.
Ah, sì,
Sì. สวัสดีค่ะ
Vai a trovare la figlia di Laura
พบกันอีกแล้วเนาะค่ะกับอันมื้อนี้เนาะ
e gli offre il caffè.
มื้อนี้อันสิพาย่างเข้าไปอันนั้นเล่นในเมืองเก่าของอันนั้นเนาะค่ะ Simione เนาะค่ะเนาะ How long, darling, we have to walk?
1 hour.
ประมาณ No.
More?
40 minutes.
40 minutes, eh?
ประมาณ 40 นาทีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาย่างไปเมืองชมไปนำกันนะเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากชมเมืองเก่าของอิตาลีเนาะค่ะอยู่บ้านปู่บ้านย่าอันนี้นะเดี๋ยวอันพาไปเมืองเนาะค่ะเนาะไปย่างไปนำกันค่ะ ไปกันค่ะ Thank you. อันนี้อันย่างมา <laughs> ไกลสิฮอดครึ่งทางแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ย่างมาแถวทะเลสาบเนาะค่ะมันบ่ทันย่างบ่ทันฮอดเมืองเก่าอยู่เนาะค่ะอยู่ฮอดทะเลสาบเบิ่งแน่นกเต็มเลยเนาะค่ะภาพเมืองคุณเนี่ยขาวๆนั่นเกาะในสะพานน่ะแม่นบ่ได้ค่ะพูนบินอยู่ข้างเทิงก็มีสามีย่างอยู่ข้างหลัง <laughs> ภาพเมืองอยู่หั่นย่างไปเมืองแน่หั่นข้างๆนี่ก็สิเป็นโรงแรมหมดเลยเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันโควิดเขาปิดหมดเนาะค่ะ <laughs> ปกติขนาดฮ้อนนี่คนหลายหลายเนาะค่ะเนาะนี่คุณเดนกขึ้นตากแดดเต็มเลยเนาะค่ะเนาะอย่าฟ้าวไปไสเด้อค่ะอยู่นำกันก่อนเดี๋ยวอันสิพาไปอันนั้นไปเมืองเมืองเก่าย่างไปอีกบ่โดนก็ฮอดเมืองเก่าแล้วเนาะค่ะย่างขอบขอบทะเลสาบไปจั่งซี้ละเรื่อยๆข้างๆนี่ก็สิเป็นโรงแรมหมดเลยเนาะค่ะข้างๆข้างทะเลไปจั่งซี้ยาวไปเรื่อยๆเป็นโรงแรมหมดเลยแต่ว่าช่วงนี้โควิดเขาก็เลยปิดเนาะค่ะนกเต็มเลย โอ้ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวย่างไปนำกันเนาะค่ะเนาะไปชมเมืองเก่านำกัน เดี๋ยวก็จะฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ
Very nice.
สวัสดีค่ะ นี่มาฮอดแล้วเนาะค่ะ เมืองเก่าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอันสิพาย่างเข้าไปเมืองข้างในเนาะค่ะโอ้เสียงนกอันสิพาย่างเข้าไปเมืองข้างในเนาะค่ะ ตามคุณสามีตามคุณสามี
You wanna go again?
Go where?
With the boat?
No, <laughs> cool. We go on summer sometime.
Huh?
We go on summer sometime.
Fabio,
Hai qualcuno dopo o no? Loro lo fanno se c'è qualcuno.
They will rape me over man. You see? Not one girl, only man, <laughs> not one girl. They will rape me. Look like a mafia, darling. <laughs> I'm joking. ค่ะนี่ไง มาฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ เมืองเก่า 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 Darling, you know how old? <laughs> อันพาเมืองเก่านะคะเนาะ เมืองเก่า Simione เนาะค่ะ อันเคยมาเที่ยวช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ งามงามช่วงหน้าร้อน เดินข้างใน น่าสิหลายพันปีแล้วเนาะ อันก็บ่ฮู้คือกัน ถามสามีก็บ่ฮู้ อันนี้ก็สิเป็นพวกโรงแรมพวกหยังเนาะค่ะ นี่มีเรือมีหยังเต็มเลยเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนน่ะ ช่วงหน้าที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนาะค่ะ ก็สิมี ก็เฮาสามารถขี่เรือรอบทะเลสาบได้เนาะค่ะ เมืองรอบๆทะเลสาบเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันสิพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะค่ะเนาะ เมืองเก่า Simione เนาะค่ะ เดี๋ยวถามคุณสามีก่อนแป๊บหนึ่ง เอ้ย งามเนาะค่ะเนาะ ถามสามี สามีก็บ่ฮู้ว่าจักร้อยปีแล้ว เดี๋ยวอันจะไปหาเสิร์ชเบิ่งว่ามันเท่าใดจักร้อยปีแล้วเนาะค่ะ งามแฮง เดี๋ยวอันสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะค่ะ ทางย่างเข้าข้างใน ในสะพานในข้างล่างนี่ เรือสามารถลอดได้เนาะค่ะ สะพานข้างล่าง พาย่างเข้าไปเบิ่ง อันนี้พาย่างเข้ามาเมืองข้างในเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีทะเลสาบล้อมรอบเนาะค่ะ ข้างในก็สิมีหม่องย่างเที่ยวหลายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอัน ทางนี้ก็สิมีทะเลสาบล้อมรอบ แต่เขาปิดเนาะค่ะบ่สามารถเข้าไปได้เพราะว่า โควิดเนาะค่ะเราบ่สามารถเข้าไปเมืองข้างในได้เนาะค่ะ เมืองเก่า คุณสามี พาย่างเมืองเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะชมเมืองเก่า ถ้าเป็นหน้าที่ว่าหน้าร้อนเนาะค่ะนักท่องเที่ยวเต็มหมดเลยอันนี้ อันพาย่างขึ้นไปข้างบนเนาะค่ะเนาะ ย่างชมเมืองเก่า บ้านเก่าบ้านโบราณเนาะค่ะเมืองเก่าของอิตาลี อันมักเนาะค่ะที่เป็นหินแบบนี้เนาะค่ะหินที่เขา สร้างบ้านก็แบบมันอยู่ได้หลายพันปีนำเนาะค่ะ นี่อันก็ย่างขึ้นมาเรื่อยๆค่ะชมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปนำกันชมไปนำกันเนาะค่ะ สามีย่างก่อน นั่นก็เป็นทะเลสาบเนาะค่ะ ทะเลสาบ กาด้า ข้างล่างก็เป็นหม้องย่างเล่นเนาะค่ะ รอบๆเมืองเก่าที่เป็นทะเลสาบเนาะค่ะเนาะ Right, darling? We go this side.
See, amore. I always follow you.
<laughs> You? What is it, this one, darling? อีหยังนี่พ่อใหญ่นี่นี่ this one, darling.
The church.
Church อ๋อ อันนี้เอิ้น church เนาะค่ะเนาะ Church church งามเนาะค่ะ <laughs> ทั้งหมดก็สิเป็น ส่วนมากก็สิเป็นหม้องเที่ยวหม้องย่างเล่นหมดเลยเนาะค่ะข้างในเข้ามา มันเป็นหม้องเมืองท่องเที่ยวเนาะค่ะ มันก็สิเป็นทะเลสาบรอบๆเมืองเก่าเนาะค่ะ งามค่ะ
Nice, huh?
How they can open here?
Hmm?
How they can open? อันนี้เป็นร้านของที่ระลึกของฝากเนาะค่ะ อันก็บ่เข้าใจคือกันว่าเขาเปิดได้ How they can open, darling?
Why they are open?
อ่า
I don't know.
Because everyone is closed.
Yeah.
แปลกแฮงมีร้านนี้ร้านเดียวเนาะค่ะที่ สามารถเปิดได้
She wants to survive.
เพราะว่าซุร้าน
Fighting for survival.
เป็นของที่ระลึกของฝากจากเมือง Simione เนาะค่ะเนาะ Beautiful อะ
Mm.
มีร้านเดียวที่เปิด <laughs> เออ
In Corona time we need.
โอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> สวย ร้านอื่นปิดหมดเลยเนาะค่ะ มีร้านเดียวที่เปิด เออ ร้านที่ของระลึกเขาให้เปิดเหมือนกันนะ ของร้านของ โอ้งามแฮงเนาะค่ะ เอองามค่ะงามแน่เนาะ พูนข้างในมีสีสันสวยงาม โอ้ย งามเนาะค่ะเนาะ
Sabato e domenica torna a essere chiusi, mamma mia.
งาม ค่ะ
Oh no, perché decidono questi giorni. Vedi? Di sicuro
Perché sul fatto della chiusura?
È chiuso il sabato e la domenica di sicuro.
Ma dai, veramente, perché vado su con una ruota qua.
โรงแรมนี่ปิดหมดเลยเนาะค่ะเนาะ
Davvero.
เพราะว่า โควิดเปิดบ่ได้ อ๋อเปิดได้ร้านกาแฟกับร้านของที่ระลึกเนาะค่ะเปิดได้อยู่เนาะ สงสัยเขาจะเริ่มเปิดกันแล้วมั้งน่ะค่ะเพราะว่ามันปิดโดนหลายเนาะ
Chissà dove va come struttura la Silvana.
คุณสามีไปหอดไสแล้วเนาะนี่ สามีหอดไส ฮะ It's okay พ่อใหญ่อยากเข้าห้องน้ำพ่อใหญ่สิมากินกาแฟเนาะ มากินกาแฟร้านหมู่เนาะค่ะ กินกาแฟร้านหมู่ ค่ะมาเมืองหน้าซัมเมอร์เนาะค่ะว่าปีนี้เขาสิเปิดบ่คนหลายหลาย ร้านหมู่เพิ่นนี่ เดี๋ยวมากินกาแฟร้านหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดเองหมดเลยเนาะค่ะ
Alla menta lo vuole?
Se c'è, sì.
ขนมเฮ็ดเองหมด
Ma sono già abbastanza rompi.
Roba da matti. Io ho qua Morena che diventa matta.
บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะค่ะเพราะช่วงนี้
Io
Perché?
มันเป็นโควิดเขาก็เลยบ่เฮ็ดของ
ho
หลาย
un'azienda, un mio cliente che ha comprato una montagna di
ค่ะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับการรับชมวิดีโอเนาะค่ะเนาะพ้อกันวิดีโอ หน้าค่ะ
Ginseng Coffee.
What you think? Ginseng coffee.
Ginseng Coffee.
Coffee กาแฟจินเซ็นเนาะคุณยายกิน พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณค่ะ